ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับพี่ผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ผมนะ ก็มากับตัวละคร 16 EZA ที่เพิ่งจะได้รับการ EZA ก็ถูกแล้วอะนะ <laughs> ก็เป็น 16 จาก Super Strike ครับผมนะ ตัวละครที่เก่าเก่านะฮะ คือหลายๆคนน่าจะเคยใช้นะเมื่อก่อนผมก็เคยใช้เพราะว่า ความสามารถ เก่าของมันครับค่อนข้างเก่งในระดับก่อนหน้านี้ก็คือมันสามารถลด damage ที่รับเมื่อการ์ดทำงานครับ ก็คือแค่นั้นก็เก่งนะ เมื่อเจอตัวละครที่แบบมัน ชนะทางเงี้ย มันก็จะการ์ดได้โคตรถึกเลยครับ ก็ไปใช้ในด่านที่แบบเจอตัวละครแบบยังไงด่านโดคัง ด่านโดคังที่เป็นตัวละครสีเขียวอะไรเงี้ย เอาตัวนี้ไปแทงแม่งแทงได้โคตรดีครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มจะมีตัวที่ดีกว่าแล้ว จนตอนนี้มันได้รับการอัปเกรดได้เกิดใหม่เป็น 16 ตัวนี้ครับผมนะ ซึ่ง ถ้าไม่ตายนี่ก็แบบ ก๊อปไอตัวละครจาก Fighter Z มา แต่ผมว่าเป็นตัวละคร 16 ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับหลังจากที่มัน EZA แล้วนะครับ ก็เป็นผู้นำ 77%นะครับสำหรับเอาตัวสีม่วง ซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกัน 1 turn นะผมนะ ไม่ได้stack นะแต่ว่าจะลด Attack อีกฝ่ายได้ด้วยนะครับ แล้วก็โอเค Passive Skill ของมันนะครับ ก็ Attack กับ Defense บวก160%ตอนแรกจะบอก 1 16 0 ไม่ใช่ครับ 160%นะครับแล้วก็จะบวกพลังป้องกันอีก 80%เป็น 240%นะครับ อันนี้แค่เพียวๆสำหรับ skill นะ แล้วก็เมื่อเจอ2 2ตัวหรือน้อยกว่าครับ ก็จะแทงโอ้โห พลังป้องกันนี่บวกเป็น 200กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วก็มีโอกาส 50%การกาดการโจมตี เมื่อเพื่อเราโจมตีใน turn เดียวกันเนี่ยเป็นAndroid Cell Saga ครับผมนะ แล้วก็จะการ์ด All Attack เมื่อเจอศัตรู 3 ตัวขึ้นไป แล้วก็ จะลดเขาเรียกว่าลด damage ที่ได้รับ 60%เมื่อการ์ดทำงานนะผมนะ ก็เพิ่มจาก 5%มาเมื่อกี้แต่โอเคขึ้นเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถลงให้ทั้งคู่ แต่ ถ้า มันไม่ติดขึ้นมาแหกครับผมนะตัวนี้ <laughs> แต่มันก็ถือว่าพอได้อยู่ไหมอ่ะ เออ มันก็พอได้อยู่นะ เนี่ยมัน Red Defense 1 turn ไม่เหมาะที่จะไปยืนตัวแรกถ้าแบบ โอกาสแบบไปเล่นด่านยาวอย่างเงี้ยใช่ไหม เจอตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันกาดการโจมตีไม่ได้แบบการันตีไง ก็เลยอาจจะโดนเตะทีหัวหลุดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ซึ่งผมยังไม่ได้อัพอะไรมาเลยนะ ซึ่งผมอ่านความสามารถมันมาแล้วผมว่าเน้นอัพเบิลไปเลยดีกว่า อัพเบิลเพื่อจะได้เขาเรียกว่าอะไร เอามา raise attack ครับผมนะ จริงๆจะอัพ cri ก็ได้ ตอนนี้มันเน้นกันอยู่แล้ว ที่ผมบอกว่า 16 ตัวนี้มันเก่งสุดเพราะอะไร มันสามารถไปได้หลายทีมมากกว่าไอ้16 เขียวครับ 16 เขียวเนี่ยไปทีมที่สำคัญไม่ได้อย่าง Android Cell Saga ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครจาก Fighter Z มันเลยไม่ให้ครับ ไอตัว 16 เนี้ย 16 ตัวนี้ก็ 16 นี้ก็ได้รับการ EZA แล้วนะ เนี่ยตัวเนี้ย ก็คือตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามัน มันไม่ได้เก่งมันจะตัวนี้ค่อนข้างจะออกแนว ตีมากกว่าอันนี้บวกได้มากสุดแบบแค่100โอ้มันก็ได้เยอะเหมือนกันนะ160อะ <laughs> ได้160แต่ถ้าเทียบแล้วผมว่าสีม่วงน่าจะเก่งกว่าตัวนี้มันเลิกตัวนี้ตกยุคไปแล้วครับแล้วมันอยู่ทีมไอ Android Cell Saga ไม่ได้ครับผมนะมันไม่ติดครับคือถ้าจะใช้ไปมันก็ไม่ได้รับ boost จากเซลล์ 200% ครับผมเลยคิดว่าตัวนี้ดีกว่าเก่งกว่าเยอะครับมาก็จะเป็นทีมประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นใน Extreme กันครับผม Super Battle Road Extreme รอบนี้ผมได้เอาเซลล์มาแจมด้วยนะครับผมเพราะความสนุกล้วนๆเลยนะครับ <laughs> แต่นี่มันยังเหมือนยังไม่มีใช่ไหมพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบไอตัวละครแบบ Android อะไรเงี้ยเพิ่มไม่มีเนาะ ก็จริงๆถ้าจะใส่ก็จะใส่ตัวร้ายไปก็ได้ครับไอตัวร้ายก็คือของฟิเซอร์แต่ฟิเซอร์ของไม่พอก็จะใช้เป็นอันนี้แทนก็ได้นะ ใช้นี่แทนนะมา ของใช้ได้4อย่างครับก็จะเป็นของที่เราใช้กันแบบปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับ Super Battle Road นะครับ ด่านนี้ก็ประมาทไม่ได้เฮ้ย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 เดี๋ยวใจเย็นเองเดี๋ยว ออกไปก่อนออกไปก่อน ยังไม่ใช่วันของเอง16วันนี้เป็นวันของ16เว้ย16มานี่16แล้วก็มีตัวอะไรอีกบ้าง อีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะจำไม่ได้16อีกตัวหนึ่งอ๋อ17 18ครับถือว่าเป็นตัวละครที่ เขาเรียกว่าบังคับที่ต้องมีนะครับไปครับ โอเค let's go yeah มาตัวแรกเลยครับผมได้เวลาโชว์ของแล้วอย่างนี้ แบบเดี๋ยวเราลองเพียวๆกันก่อนไหมโอ้แต่ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะลองเพียวๆอย่างนี้ โอเคลด attack ลด attack ของมัน อย่างนี้โอ้ไม่คู่ใครเลย ดูก่อนสิเอ็งคู่ใครบ้าง เอ็งคู่ใครบ้าง Android Assault ก็จะเป็น 17 18 นะครับ Mesh Channel Maintenance โอ้โห โอ้โหอาราเล่เหรอฟิเซอร์ Gentleman Gentleman ก็ไม่ได้ใช้อะ มึงอยู่คนเดียวไปเลยนะอยู่คนเดียวไปเลยนะที่เป็นดรอยไม่ต้องการเองสักคนเลยมี13ได้13บอกว่า13คนใช้ไม่ได้เยอะแล้ว13ร่างนี้นะไม่ใช่ร่างด็อกคังเฟส วิญญาณปะทะวิญญาณครับ โอ้โหต้องไปอยู่ในทีมเซลซาก้า Super Strike กันนี้ แล้วก็ Shattering the Limit ต้องไปอยู่กับ17 18ครับไอ้นี่มันอยู่คนเดียวอีกแล้ว โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อะไรอุ้ยได้เยอะอยู่อ๋อมัน Gentleman เหมือนเซล อ๋อเพิ่มมันเดียวเอาวะ เอาวะ โอเค จริงๆอยากจะลองก่อนอะอยากจะลองก่อนว่าเซลมัน เจ็บแน่ๆ เซลเจ็บแน่ๆครับแต่ว่า ต้องใช้อ่ะ เนี่ยเราตายนะครับใช้ไปก่อนแล้วกัน เพื่อความมั่นใจนะครับตรงนี้สีเขียวแม่งเยอะจัดเลย สีม่วงใช่ไหม ตีเขียวก่อนถ้าตีเขียวตายถ้าเขียวมันไม่ตายก็ซ้ำไป ไหนมาดูความถึกของมันโอ้โห ดูก่อนเฮ้ยโอ้โห12ครับผม อะไรนี่ดูความถึกของ17เอ้ย16เอาดิเอาดิ ถ้าไม่ตายยัดมา2ทีก็ไม่สะเทือนนะผมไม่สะเทือนเลย โหตีขึ้นล้านเนี่ยถ้าเป็น combo ใน Fighter Z เลยครับถ้าไม่ตายเดียวกัน Hell Flash ลด Attack มันไปด้วยครับ เซลล์4 ล้าน 1นะฮะ ความเก่งของเซลล์ตัวนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าหลายๆคนบอกคน EZA ได้แล้วนะมันเริ่มเก่าแล้ว นานๆไปคนเริ่มไม่ใช้กันแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห3.8 ล้าน ตัวนี้ก็เก่งนะเจอศัตรู2ตัวขึ้นไปเก่งอยู่แล้วครับตัวนี้4 ล้านแล้วทุกตัวติด Android Cell Saga หมดครับเพราะฉะนั้น โอกาสติดการทำงานมันได้อยู่แล้วโอกาสการ All Attack แล้วก็เมื่อเจอศัตรูหลาย3ตัวขึ้นไปนะครับ ก็จะป้องกันได้อยู่แล้วอุ้ย LR ค่อนข้างจะดีกว่านะเนี่ยแต่ LR อยากให้ยืนตัวแรก เราเอาเก็บนิดเดียวพอเก็บนิดเดียวพอเก็บนิดเดียวพออย่าเก็บเยอะอย่าเก็บเยอะ เดี๋ยวอดใช้ท่าบึ้มบึ้มหมดไม่ได้ มาจริงๆควรให้เซลล์ยืนอยู่ตรงกลางด้วยแต่ผมอยากจะรีบปิดไง อยากจะรีบปิดไง อยากรีบปิดงานอยากรีบปิดงาน อะไรโอ้โหด่านนี้กระจอกไปแล้วนะครับ โอ้โหดูมัน โอ้โหโอ้ยเซล 55% เรานะ หลังจากที่เรารีวิวไปผมไม่ได้จับมันอีกเลยนะเพราะว่าไปทำทีมอื่นอยู่นะครับกินิวอะไรเงี้ย โอ้ยอย่าถีบเรา5.8 ล้านครับ คือเซลล์คนแม่งเปิดมากกว่ากินิวอีกอะ ถ้าดูจากแบบยังไงดูจากเพื่อน friend list อะไรเงี้ย เฮ้ย แต่เซลล์ผมว่าก็เก่งอะแต่ก็เก่งอะเซลล์อะแต่เหมือนคนเขาจัดอันดับว่าเซลล์นี้เป็นรองกินิวนะ เซลล์เป็นรองกินิวครับ แต่ผมว่าเซลล์เก่งกว่าวะ <laughs> แต่ถ้าจะพูดไปตามความสามารถของกินิวแต่กินิวความสามารถโดยรวมมันเก่งกว่าก็จริง ผมก็พูดอะไรมากไม่ได้โอ้รอบนี้กาดไหมจ๊ะอ่ะลองดูถ้าไม่กาดก็เตรียมตัวเดสมอเร่ได้เลยนะครับ ไปเก็บนี่เพื่อฮิวครับ yes sir เก็บมา เซล LR มาโอ้โห 80,000 ไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โหใจเย็นๆ Hell Flash ไม่ตายด้วย เอ้ยนี่เป็นไงล่ะ ติดแล้วครับเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้โดนไป 80,000 เลยมันแพ้ทางด้วยแหละ กาดไปก็ไม่ไหวNon stop violence ตายครับ ตัวที่ must have เลยครับ ไม่รู้มีใครเปิดได้บ้างนะจากไอกาชากินิวเนี่ยผมเปิดไม่ได้ตัวนี้นะผมเปิดได้ตัวอื่น เปิดได้เคลฟลาแดง จริงๆหน้าแรกอีกตัวนะแต่ว่ายังแล้วกันโอเค หน้าแรกอีกตัวมากเพราะว่าผมมีไง ผมมีเขาเรียกว่าอะไรผมมีเหรียญพอนะที่จะแลกอีกตัวมันทำได้อยู่แล้ว ส่วนเซลล์นี่มันไปตีแดงไป ส่วนเซลล์นี่เหรอเซลล์นี่จริงๆอยากให้ตีโอ้ไม่ตีเบิ้ลไปเลยเบิ้ลไป ตีทุกตัว นี่ตีแดงไป ต้องใช้ไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ไม่เงยมึงก็นะ เมตาลิวโด โอ้โห 47,000 ครับ นี่ชิลอยู่81ครับ ไม่ได้แปลงร่างเซลล์ร่าง2เลยอะ ไม่มีโอกาสได้แปลงครับแม่งตายก่อนตลอด จริงนะแม่งตายก่อนตลอดที่ก่อนที่จะได้แปลงทุกครั้งเลย3 ล้านไม่ได้มีท่าโจโจ้เลย <laughs> ชอบท่าแบบโจโจ้โพสอะไรอย่างงี้ แบบโอเรโนสตันโดโด แหม มันก็เป็น มันถือว่ายุคเดียวกันไหมว่าโจโจ้กับดราก้อนบอลเนี่ย จะว่าก๊อปกันมาก็ไม่ได้ <laughs> โอ้โห เป็นการ์ตูนที่ชอบทั้งสองเรื่องเราจะมาทำให้มันตีกันเองทำไม จริงไหมล่ะฮะเซชบีมเคเดนอุ้ยไม่ตายด้วย เวนตายสักทีเถอะ ตายสักทีเถอะไอขอร้อง ไอจะขยี้ยูให้แหลกมา ไอจะขยี้ยูให้แหลก ไอจะขยี้ยูให้แหลกคือเอ้า งั้นผมแทงปกติไปแล้วกันโอเครอบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ของเลย ไปนี่ไปเลยครับเก็บมา ผมมั่นใจในหมายเลข17 18 LR ตัวฟรีของผมเว้ยว่ามัน จะกันตายได้อันนี้โอ้ยแต่โอ้ย เอ้ยโอ้ใจเย็นนะ โอ้200,000เลยเหรอวะ ใจเย็นได้ไหมเนี่ย โอ้แต่ว่าโดนหนักมากกาดไม่อยู่อะ เรากาดไม่อยู่เพราะว่าของป้องกันหมดแล้วนะแต่ว่ากาดได้ขนาดถือว่าเก่งแล้วนะ กาดแบบตีปกติอะไม่ถึง100หลัก10โอ้ย โอเคแล้วก็นี่เลย 1,500,000 Excel Dance ไปครับ17 18ยิง ปบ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  ลด damage ไปอีกครับ ตีไม่เข้าแล้วเอง โอเคตาเรานะฮะเฮ้ยเซลมาแล้วแปลงร่างร่างสองดูด17จวบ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  อึบอึบอึบ <coughs> ฮ่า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  โอเคอู้รอบนี้ลิงก์ดีจัดๆครับแต่ว่าเซลอยู่หน้าเลยแล้วก็ใส่ หมายเลข8ไปก่อนนะครับ ทำไมเองตายยากจังอะฮะเองตายยากเกินไปละ ไม่พอด้วยนะ ไม่พอด้วยนะไม่เป็นไรงั้นไม่ต้องใช้ครับ ช่างเอง ช่างเองเซลเบิ้ลเอาก็ได้นะ เบิ้ลทำให้ตายเอาอะ โอ้โหไม่เบิ้ลด้วย โอ้ตายยากจัง โอ้เซลฆ่ามันได้ไหมเนี่ย ไม่ต้ารู้ว่าตายยากจัง เมื่อกี้อยากกดนะแต่ผมไม่กล้าว่ะเดี๋ยวมันไม่ตายขึ้นมา โอ้โห แม่งเอ้ยยังเหลืออีก turn นึงอ๋อ ยังเหลืออีก turn ว่ะแต่ตอนนี้ค่าเขียวได้ก็โอเคแล้วค่าสีเขียวไป 4,200,000ครับ เซลยืนมองกลุ่มกระกำยำตีนเมตาลิวโดแล้วไม่กูไปกดใส่สีแดงว้ากูไม่เข้าใจ โอ้โหมันจะตายใช่ไหมเออดีครับผมวางเกมผิดอะรอบเนี้ย เล่นอะไรวะเหมือนตั้งใจยื้อโอ้โหคนด่าแน่เลยวางอะไรของมึงวะการวางตำแหน่งมึงแม่งโคตร โคตรมือใหม่เลย อะไรอย่างนี้ ใจเย็นใจเย็นคนมาเล่นพลาดกันได้แหม โอเค อันเนี้ย อันนี้น่ากดมากแต่ไม่เป็นไรเอางี้ไว้ก่อน โอ้ยถ้าอันนี้ลงไปม่วงแม่งมาแน่ครับ มึงไม่อยู่กับเซลล์หน่อยเหรอวะไม่รู้จักกันหน่อยเหรอ ฮะไม่รู้จักกันหน่อยเหรอ โอ้โห นี่ยา17 17 18นี่คือแบบแม่งกินลูกแก้วจนแม่งถึกอะ แบบงอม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  ตายได้แล้ว เรียบร้อยครับตายโอเค17มาไอ้16มาทำ combo ชึบ Hell Flash เอ้ยลดพลังโจมตีไปครับ ไม่เข้าแล้ว เบิ้ล เฮ้ยเฮ้ยเซลหลบครับหลบอีกสวย โอเค turn หน้าโอ้โหเปลี่ยนร่างแล้ว กินมาโอ้โหรอบนี้เป็นรอบที่ยื้อที่สุดแล้วมั้งเนี่ย โคตรยื้อครับ ยื้อเกินอ่ะ ยื้อ การกดผิดครั้งเดียวนี่คือยื้อเกมเลยว่ะ โอ้ยไม่ได้ตั้งใจจะยื้อเลย จริงไม่ได้ตั้งใจจะยื้อเลย โหกลายเป็นยื้อเกมซะแล้วครับตอนนี้ <laughs> มายื้อเกมทำไมตอนนี้หลบ เซลปิดเกมแล้ว6,900,000เร็ว เร็วอืบ Solid Hammer เอ้ยนั่นแหละครับสวยๆเลย โอ้โหเรียบร้อยครับผมด่านสุดท้าย เจอกับกลุ่ม Baby Shark ไปโอเคครับ Baby Shark ดูมา Let's go เอ้ย คุณลิลินครับเอ้ยคุณลิลินนี่ได้ใช้เยอะเว้ยคุณลิลินเฉย คุณลิลิน ใช้ไปเลยไหมจริงๆใช้เลยก็ได้นะ เพราะรอบนี้ดูเหมือนโอ้ใช้ไป มา
もう一気に終わらせちゃおうよ、17号。
มาแล้ว ไม่ได้ <laughs> อันนี้ไม่ได้กด Active Skill ข้ามไปนะครับ
慌て るなよ。もっとじっくりやろうぜ。
เราจะรีบทำไมล่ะไม่อยากจะดูคลิปต่อหรือไง
あっさり全滅させてしまったんじゃ、
อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง jay 7sada ด้วยนะครับผมนะ
俺たちの楽しみはなくなってしまうんだぞ。
เป็นงาน17ถึงก็ขายอ่ะช่องดีขนาดไหน17ถึงก็ขายเดี๋ยวก่อนอ๋อมันถือว่า delay หมดแล้ว delay หมดแล้ว delay หมดแล้ว โอเค17ตรงนี้มันควรไปตีอะไรวะเอ้ยแล้วเรา กูจะบ้าตายว่ะผมไปกดอะไรลงไปวะเมื่อ กี้ผมกดให้มันตีสีม่วงแล้วซึ่งมันแพ้ทางเว้ย โอ้ย เล่นอะไรของเราอีกแล้ววะ <laughs> เล่นอะไรของเราอีกแล้ววะโอเคอันนี้ตีทุกตัวได้อยู่อ้าวไม่ได้ delay เหรอ อ้าวอ๋อมันต้องตัวเดียวชิปหายแล้วครับ เอาผมนึกว่ามันจะ delay เอาไม่ delay เหรออ๋อ delay ตัวเดียวก็คือ delay 17ไอ้ baby อ๋อโอเคโอเคโอเค ผมนึกว่ามันจะ delay หมดมัน delay แค่ baby ตัวเดียว แต่ถือว่าโอเคเพราะเราตีทุกตัวนะ delay baby ว่ะจริงๆอะควรฆ่าให้หมดไม่งั้นผมอาจจะพลาดตายตรงนี้ได้เลย แย่แล้ว17 17 18ฆ่ามันทีเร็ว สองพี่น้องฆ่ามันเร็วเร็วฆ่ามัน ยิงอุ๊บ non stop violence โอ้ โอเคนี่จับ combo ทุ่มๆแล้วก็จึ๊บ จับ Hell Flash เฮีย โอ้ยสีนี่ตายเลยนะสีเขาเรียกว่าอะไรโอเคสวยใช้กับ17ไปเอ้ยใช้กับ16ไปเลยเยี่ยมไปเลยครับ แล้วก็เซลท่าโจโจ้ pose มันไม่โจโจ้ pose หรอกแหมเราก็ไปเรื่อย อุ้ยตายครับ อุ้ยซ้ำอีกรอบซ้ำอีกรอบ เซลมีท่าพลังจิตด้วยเหรอวะ เซลมึงเก่งเกินแล้วอะเอาจริง โอ้ตายโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวไปแสนกว่าฮิวกลับมาครับ yes sir yes sir yes sir ฮ่าฮ่าฮ่า โหไม่ได้ว่ะ เพิ่มพลังป้องกันไว้ก่อนแล้วกัน16คือแทงดีมากเลยคือแบบผมแทบจะไม่โดนอะไรหนักๆจาก17เลยเอ้ย16เลยแต่ว่าโดนไป200,000เมื่อกี้แต่ถือว่าโอเค ถ้าแบบปกตินี่คือน่าจะตายแล้วครับน่าจะโดนแบบเกิน200,000แน่นอนโดน 3-4 แสนเลยอาจจะไป600,000เลยก็ได้ครับไอตัว17ไอ16ปกติติดพูด17 18ไง16นะฮะ ตายยากจังไว้ตัวนี้ ต่อไปต้องใช้ LR 17 18จัดการแล้วมา โอ้โห ไม่ต้องไว้เงี้ยไว้เงี้ยไว้เงี้ย จริงให้16ไปหน้าก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาแล้วกันขอปิดฉากด้วยเท่ๆหน่อย อุ้ยแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ชาร์ป1,400,000เข้าไปครับ คือเดี๋ยวนี้ทีม Android จัดได้หลายรูปแบบมาครับจะไปจัดทีม 17 18 จัดทีม GT อย่างเงี้ยจัดทีม Android Cell จัดทีม Cell ล้วน อะไรอย่างงี้มันได้หมดแล้ว แบบมันจะจัดเป็นสายๆได้เลยอย่างเช่นยังไงอ่ะไอ้2ตัว ไอ้17ภาค GT กับ17จากนรกอ่ะไอ้ทีมนั้นก็เป็นทีมเน้น Super 17ไง แต่เนี้ยคือแบบ เน้นทำทีม Android Cell Saga แบบเหมารวมได้หมดหรือจะไปทำทีมแบบ Android 17 18 คู่เดียวเลยก็ได้ลิงก์มันก็จะดีกว่าอะไรเงี้ย โอ้ยมึงตายยากจังวะ ลิงก์หนึ่งเหรอเฮ้ยเป็นเพราะเราลิงก์หนึ่งใช่ไหม ตายยากตายเย็นจริงเอเมลตาริวโดเฮ้อ ปิดเกมได้แล้ว โอ้ โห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 นี่ ปิดฉากได้เลยครับ โอเค อีกตัวหนึ่งครับ โอเค ครับหลบอีกรอบ38 3,800,000เข้าไป น็อกดาวน์ต่อยกราฟตี้บอมบ้าบึ้มเข้าไป ตัวแทงของดีครับผมนะ ฆ่าไม่ตายแต่ก็ได้อยู่ฮะ โอเค นั่นแหละครับผมนะการมารีวิวหมายเลข 16 EZA ครับผมนะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเป็น EC 16 ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะ ยังไม่มี 16 ตัวไหนดีไปกว่านี้เลย 16 ที่มาตู้คู่โกฮังกากสุดนะ ถ้าเทียบแล้ว ตอนนี้ค่อนข้างกากมากๆเลย แล้วก็ตัวลงมาก็คือจะเป็น 16 EZA สีเขียวจากเกม Fighter Z นะครับ ก็ไอตัวนั้นก็ค่อนข้างใช้ได้ ถ้าจะไปเน้นจัดทีม Android แต่นี่คือต้องเป็นไอเนี้ยทีมเนี้ยจะเน้นจัด Android Cell Saga ซะมากกว่า แต่ว่าจะไปจัดทีม Android ได้ แต่ก็ต้องแบบ ต้องใส่ตัวละครที่ติด Android Cell Saga ไป ซึ่งมันก็หลายตัวอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ที่จะทำทีม คือเป็นทีมที่ไปได้หลากหลายมากกว่าอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมมีลูกค้า Discord อย่าลืม กดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะ เจอกันครับผม